เป็นหนี้ หนึ่งพัน ล้าน ไล่ลูกน้องออกหมด เผยชีวิต หนุ่ม เสกสรร ยืนขายเกาเหลาแม้ชีวิตเคยเป็นนักร้องดัง เฉลยสัมพันธ์ข่าวลือเด็กป๋า ถามว่าพี่อยู่ในวงการ สามสิบสี่ ปี หนุ่มได้ตอบว่าประมาณ สามสิบสี่ ปี ตอนนั้นเข้ามาในเรื่องเกมโชว์ คู่หูพลิกล็อก พอเล่นแล้วผมชนะได้แจ็คพอต ได้รถยนต์ พอเจ้าของบริษัทเขาเห็น เล่นสนุกร้องเพลงได้ไหม ตอนแรกให้เล่นละครเรื่อง เทวดาตกสวรรค์ แต่ว่าช่วงที่ไปเล่นใหม่ๆผมไม่ได้เทรนเลยว่าอารมณ์อย่างนี้ต้องพูดยังไง สุดท้ายเขาเปลี่ยนตัว หลังจากนั้นเจ้าของบริษัทเหมือนสงสาร ถามว่าร้องเพลงได้ไหม ลองร้องให้ฟัง ตอนนั้นเขาเปิดค่ายเพลงคีตาพอดี ผมก็เลยได้เป็นศิลปินเบอร์แรกของคีตา แต่ก่อนหน้านี้เป็นพ่อค้าขายผลไม้มาก่อน หนุ่มได้ตอบว่าจริงๆแล้วเราเป็นเด็กที่บ้านมีสวนมะม่วง สวนมะพร้าว เวลามะม่วงออก เราก็เอามะม่วงมาตั้งขายที่ตลาด ใส่ถุงไปขายที่โรงเรียน ผันตัวเองมาทำธุรกิจ ได้ข่าวว่าลงทุนไป หกร้อย ล้าน หนุ่มได้ตอบว่า ใช่ มันคือ Entertainment Complex ชื่อว่า Casino Music Style Studio Music Style มันจะมีดิสโกเทค มีคาราโอเกะ ห้าสิบ ห้อง มีผับ มีร้านอาหาร มีอะไรอยู่ในนั้นทั้งหมดประมาณ สิบ ไร่ ตอนนี้ก็เป็นคอนโดหมดแล้ว คือผมเป็นศิลปินคนแรกที่บ้าดีเดือด ซึ่งเจอด่าก็เยอะ เราคิดอีกสไตล์นึงว่า ศิลปินเราต้องหาอะไรทำให้มันงอกเงย ที่ได้ยินมาว่าสาเหตุที่เราสามารถเปิดคอมเพล็กซ์ที่มันใหญ่ขนาดนี้ได้ หนึ่ง สาเหตุก็คือป๋าเปรม หนุ่มได้ตอบว่า ใช่ครับ บอกได้เลยว่าในชีวิตผมนอกจากคุณพ่อคุณแม่ ผมคิดว่าป๋าเปรมเป็นผู้ที่มีบุญคุณอีกคนในชีวิต ที่ให้การสนับสนุน ให้การช่วยเหลือ support ทุกอย่าง เพราะผมรับใช้ป๋ามา รับใช้ยังไง เวลาป๋ามีงาน ผมก็ไปร้องเพลงให้ป๋าทุกงาน ทำไมพี่หนุ่มถึงไปสนิทกับป๋าได้ หนุ่มได้ตอบว่า จริงๆตอนสมัยเด็ก ตอนผมเรียนอยู่ที่สามเสน วันเด็กเขาจะเอาเด็กนักเรียนไปพบป๋าเปรมที่บ้าน ผมเป็นตัวแทนโรงเรียนไปพบป๋าที่บ้าน หลังจากนั้นพอผมโตขึ้น ผมได้เป็นนักร้อง และได้ไปที่หอสมุดแห่งชาติ ผมก็ไปคัดหนังสือพิมพ์ลงหน้าหนึ่งนะ ไปขอซีล็อกเขามา แล้วมาใส่กรอบแล้วมาหาป๋า บอกป๋าครับนี่ผมตอนเด็ก นี่ผมได้เป็นศิลปินแล้ว ผมจะมาร้องเพลงรับใช้ป๋า มันก็เริ่มผูกพัน ป๋าก็ดีใจ เขาบอกนึกไม่ถึงเลย แล้วเขาก็ support ทุกอย่าง ตอนธุรกิจเจ๊งผมก็เซเหมือนกันนะ พอล้มไปปุ๊บผมเป็นหนี้ขึ้นมา หนึ่งพัน ล้านเลย พอมันหยุดปุ๊บ ดอกเบี้ยมันเพิ่ม จากผู้ที่เคยอยู่จุดสูงสุด มีทั้งชื่อเสียงเงินทองผลงานและธุรกิจใหญ่หลายร้อยล้าน วันนี้ได้พลิกผันอีกครั้ง เปลี่ยนมาเป็นบทบาทการขายอาหารร้านข้างทาง ในย่านสุขุมวิทด้วยวิกฤตโควิด สิบเก้า ตอนนี้ทำยังไงกับหนี้ หนุ่มได้ตอบว่า ตอนนั้นแบงก์ก็ฟ้องอะไรต่างๆ สุดท้ายหนี้สินก็เคลียร์ไปได้บางส่วน ส่วนที่เคลียร์ไม่ได้เขาก็ฟ้องล้มละลาย ผมมีธุรกิจเกี่ยวกับซื้อขายและจัดแสดงวัตถุโบราณ วัตถุมงคล ในต่างประเทศ และมีทำโรงงานหล่อ ทำได้หลายปีแล้ว หลังจากที่อยู่กับคุณวิชัยคิงพาวเวอร์ แต่ปีที่แล้วเก็บเงินลูกค้าไม่ได้เลย นี่ทุกคนกลายเป็นโดมิโน พอออเดอร์หยุด เราโทษเขาไม่ได้ด้วย แต่ละคนลูกค้าชั้นดีไม่เคยเสียเครดิตทั้งนั้น ปีที่แล้วปีเดียว ผมเสียหายเป็นหลักร้อยล้านนะ พอไม่มีรายได้ ทำให้ต้องวางแผนต้องหาทางออก แก้ไข แก้ปัญหา เริ่มประชุมลูกน้องค่อยๆลดรายจ่าย ลดคน เวลาผมไปประชุมที ก็ไปไล่เด็กออกที จากมีเป็นร้อย เหลือตอนนี้แค่ ยี่สิบ เท่ากับหายไป แปดสิบ กว่าคน มันเศร้านะ แต่ขอให้ทุกคนเข้าใจ ถ้ามันดีขึ้นจะเรียกกลับมาใหม่ คิดมองหาอาหารที่มันขายได้ทั้งวันตั้งแต่เช้า แทนที่จะเสียค่าเช่าทั้งวัน แต่ขายได้แค่ช่วงเย็น แถมเป็นร้านนั่งดื่ม ซึ่งเบียร์เราก็ขายไม่ได้อีก งั้นมาขายเกาเหลาเลือดหมูดู ยุคนี้ไม่ว่าคุณจะเคยเป็นใครมาก่อน ต้องไม่หมิ่นเงินน้อย หรือรอคอยความช่วยเหลือจากรัฐหรือใครก็ตาม แต่ต้องทำยังไงก็ได้ให้มีกระแสเงินสดเข้ามา